อันนี้อ่านว่าอังนะ อัง artifact small อัง artifact นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น เครื่องรางที่เป็นความเชื่อของอียิปต์โบราณนะคะ ซึ่งเขาจะเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ชีวิตอมตะชีวิตหลังความตายอะไรเงี้ยก็จะมีติดไว้ที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ ก็มาต่อกันเลยที่อีเวนต์ใหม่นะคะ อีเวนต์นี้มาในธีมของอียิปต์โบราณนั่นเองก็คือ Egyptian Artifact นะคะ ก็มีด้วยกัน 2 แผ่นโปรโมทเนาะ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อๆไปของทรายค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ โอเค อันนี้อธิบายไว้นะคะว่ามันมี Legendary Egyptian อะไรเนี่ย โอ้ย ชื่อ Legendary Egyptian Dragon นะคะ ก็คือ 4 ตัวนี้นะ มาในธีมแบบยุคอียิปต์โบราณนั่นเอง ก็เป็นระดับตำนานนะคะ Legendary แล้วก็มี Eye of Horus นะคะ อันนี้ Horus ก็คือเหมือนเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งตามความเชื่ออียิปต์นะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่เป็น ไม่ใช่ไม้กางเขนนะ อันนี้เป็น Horus นะคะ แล้วก็เป็นรูปตาแบบนี้ ถ้าใครแบบ ผ่านๆเรื่องอียิปต์นะคะ ก็คือจะมีแบบสัญลักษณ์อย่างนี้ เป็น เขาเรียกอะไร เป็นศิลปะ แล้วก็เป็นตามความเชื่อของเขาเนาะ ในส่วนของมังกรนะคะ จะมีทั้งหมด 4 ตัว หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้แอบเห็นแล้วว่าอยู่ที่ด่าน Tower นะคะ อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นด่านอะไรนะ 3 ตัวนี้ Tower มาก่อนนะคะ แอบเห็นแวบๆแต่ไซไม่ได้เข้าไปเล่นเลย แล้วก็ยังไม่ได้เก็บชิ้นส่วนนะ ส่วนไอเทมที่หานะคะ ก็คือหาตัวที่เป็นสัญลักษณ์ของ Horus นะคะ ที่เป็นรูปนี้เลย แล้วก็จะได้รางวัลนะคะ ที่อยู่ในที่เขาบอกว่า and get เนี่ย แปลว่าถ้าหาชิ้นส่วนนี้ก็คือ จำนวนเท่าไหร่ไม่รู้แหละ แล้วก็จะได้เพชรนะคะ ที่อยู่ในระหว่าง 2-10 อันนี้สุ่มทั้งหมดเนาะ แล้วก็อาหาร แล้วก็ออฟต่างๆนะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยก็ไม่รู้ว่าจะแจกในคราวเดียวไหม หรือว่า แบบว่าอย่างละหนึ่งอะไรเงี้ย เพราะส่วนใหญ่ก็คือจะเก็บไอเทมเพื่อจะไปแลกนะคะ ประมาณนั้น ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นของตกแต่งเกาะที่อยู่ใน storage ต่อไป ประมาณนี้ก็คือเกมหลักๆก็ประมาณนี้แหละ เก็บของเก็บไอเทมนะคะ แล้วก็ เก็บครบเมื่อไหร่ก็จะแจก ส่วน พูดถึงมังกร4ตัวไปแล้วเนาะ อันนี้เขาบอกว่าถ้า and get Eye of Horus ซึ่งถ้าเก็บตัวที่เป็น Eye of Horus เนี่ย จะได้ อีกชุดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นรางวัลแยกก็คือไอเทมที่เป็นรูป สัญลักษณ์ของ เขาเรียกว่าอะไรดีอันนี้ จึ๊บจึ๊บ Legendary Egyptian Dragon อันนี้เรียกว่า small เอ๊ะเราจะอ่านว่าอะไรดีอะ small อัน artifact อันนี้ชื่อนี้เนาะ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของอันนี้นะคะ ชื่อ Eye of Horus ตัวนี้ ซึ่งในส่วนของรางวัลแยกกันนะ รางวัลก็คือชุดเนี้ย ถ้าเก็บ Eye of Horus ได้เท่าไหร่ไม่รู้แหละ เดี๋ยวเขาจะมีแจกระหว่างเพชร30ถึง100 เม็ดนะคะ อาหารแล้วก็ Egyptian Dragon Orb นะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็คือ orb ในส่วนของ 2 อันเนี้ยจะลิงก์กัน ก็คือเป็น orb ที่อยู่ในส่วนของ Egyptian Dragon ก็น่าจะ 4 ตัวนี้แหละ ประมาณนั้นค่ะ โอเค ถ้าอ่านตามนี้ จริงๆ ถ้ารายละเอียดทั้งหมดอะสามารถอ่านได้ที่ Dragon City Facebook นะ เขาจะมีลิงก์ให้กดเข้าไปนะคะ ถ้าอยากรู้รายละเอียดอาจจะอ่านจากรูปแล้วไม่เข้าใจอะไรเงี้ย อันนั้นเขาอธิบายละเอียดมาก เขาจะไปลิงก์กับเว็บ Social Forum นะคะ ซึ่งเป็นของเขานั่นแหละ Social Point Forum ใช่ โอเค ต่อไปค่ะ Pan Egyptian Pantheon นะคะ อันนี้ก็เป็น 4 อีเวนต์ด้วยกัน ซึ่งอีเวนต์แรกนะคะ ก็คือ Tower นั่นเอง วันที่ 7 นะคะ ถึงวันที่ 10 ซึ่ง 3 วันเองวันนี้นะคะ แล้วก็ไปอีกเนี่ย อีก 3-4 วัน แล้วก็จบอีเวนต์นี้ก็จะได้ตัว small เราไม่กล้าอ่านชื่ออะเราจำไม่ได้ก็คืออันเนี้ยได้สัญลักษณ์ตัวนี้เนาะจะเรียกว่าไม้กางเขนก็ไม่ใช่อ่ะสัญลักษณ์ตัวเนี้ยartifact ตะเกียที่ทรายบอกเนาะจะได้ทั้งหมด 20 อันนะ ก็คือถ้าเก็บ max สุดๆ ก็คืออันนี้ อันนี้ อันนี้นี้เนี่ย ทุกอีเวนต์เนี่ยจะมีให้เก็บทั้งหมด 20 อัน แล้วก็ Special Reward นะคะ ก็คือของรางวัลพิเศษเนี่ย ซึ่งจะได้for getting each ก็คือได้มังกรแล้วก็ได้ของด้วยเหรอ อันนี้ก็คือแต่ละอีเวนต์นะมี Special Reward ก็คือรางวัลพิเศษนะ นอกจากอย่าง Tower อย่างเงี้ย นอกจากได้มังกรตัวนี้นะคะ ที่เป็นหน้าแมวเนี่ย ก็จะได้รางวัลพิเศษที่เป็น Eye of Horus แล้วก็ได้อาหารที่เป็นไซส์ XL นะคะ ต่อไปอีเวนท์ที่จะเริ่มอันที่ 2 นะคะ เป็น Mass Coin ซึ่งเริ่มจากวันที่ 10 ก็คือต่อจากอีเวนต์แรกนะคะ อันนี้ก็คือจะได้ในส่วนของ Eye of Horus ด้วย แล้วก็มี Pharaoh Riches ซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน กล่องอันนี้เขาเขียนว่า Pharaoh Riches ก็คือกล่องนี้นะ นี่ อันนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ากล่องนี้จะได้อะไร ตัว Mass Coin ก็จะเป็นสีเหลือง ไม่ใช่สีเหลือง สีเขียวนะคะ อีเวนต์นี้ยาวหน่อยก็จากวันที่ 10 ถึง 21 นะ ก็เกือบจะสิ้นเดือนเลย แต่ว่าอันนี้ก็ยัง แล้วก็มีอีเวนท์ที่มาระหว่างค่ะ หลังจากนั้น ก็คืออีเวนต์นี้ที่เป็น Puzzle นะคะ Puzzle นี่ก็คือการสลับของผลไม้อะไรเงี้ยเพื่อให้ได้ของนะ ซึ่งจะได้เหรียญโทเค็นที่เป็นตัวแมสด้วยก็คือเหมือนเป็นอีเวนต์เสริม ที่จะช่วยให้เราเก็บอีเวนต์ในส่วนของแมสได้นะคะ อันนี้ก็ มาวันที่ 11 เลยกลางกลางอีเวนต์ของอันนี้เนาะแล้วก็ถึงวันที่ 16 ก็คือจบก่อนที่จะอีเวนต์แมสเนี่ยจะจบค่ะ ส่วนอีเวนต์สุดท้ายเป็นอีเวนต์ที่สายชอบมากก็คือตัว Runner นั่นเอง Runner เนี่ยจะต่อจากอีเวนต์ที่เป็น Puzzle สีชมพูนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Flight Stamp ที่เป็นโทเค็นตัวเนี้ยนะ เป็นเหรียญ Flight Stamp เนี่ยก็คือจะเริ่มจากวันที่ 16 กันยาค่ะถึง 20 กันยา ซึ่งจะได้มังกรที่เป็น อันนี้เลย น่าจะเป็นฮอรัสนะ แบบ หรือไม่ก็จะเป็นแบบ เทพสักองค์หนึ่ง ก็จะเดี๋ยวต้องดูชื่อว่ามังกรชื่ออะไรกันบ้างนะ อันนี้ มีรางวัลพิเศษนะคะ ในส่วนของ puzzle ที่ใส่ไม่ได้พูดถึงก็คือตัวนี้ เป็น Eye of Horus ล้วนๆเลยก็คือจะแจกเยอะมากเนี่ย อันเนี้ย ก็คือดูท่าทางน่าจะแจกเยอะ แล้วก็อันนี้จะได้ อะไรนะ Eye of Horus แล้วก็ Egypt Habitat ด้วย ซึ่ง Egypt Habitat เนี่ย แบบ ไม่เคยมี เรียกว่าแจกแบบคล้ายๆกับ Rainbow Habitat แน่นอน อันนี้รอรับนะคะ อันนี้น่าสนใจกับอันนี้สิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนก็คือตัว Egypt Habitat แล้วก็ Pharaoh Riches นะคะ อันนี้น่าสนใจ อย่าลืม 2 อันเนี้ยเรารู้สึกว่าเออเป็นอะไรที่ น่ารอนะคะ แล้วก็น่าเก็บ เพราะว่า Egyptian Egypt Habitat เนี่ยคงจะมีความสามารถพิเศษอะไรสักอย่างนี่แหละ ที่คล้ายๆRainbow ซึ่ง Rainbow Habitat เนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่เก็บได้เยอะใช่ไหมเก็บธาตุอะไรก็ได้ใช่ปะอันเนี้ยสำหรับใครที่เคยถามมานะคะว่า Rainbow Habitat ได้มาจากไหน เพราะว่าบางคนก็คือไม่ทันอีเวนต์นี้เนาะก็คือมันสามารถเก็บมังกร max สุดๆ ได้ 25 ตัวถ้าอัพแบบ max level นะ ตอนนี้ทรายได้แค่เลเวล4ไง ตอนนั้นมีให้เก็บแต่ว่าทรายไปเดินเส้นที่ปลดล็อกมังกรที่ไม่ค่อยแจกโทเค็นนะคะ มันก็เลย ไม่ได้อัพได้ถึงเลเวล5 ตอนนี้ทรายจุน้องได้ 12 ตัว ซึ่งมันแบบเซ็งมากเลย อยากจะเก็บให้ได้แบบอีก เพื่อที่จะได้อัพขึ้นไปอีกนะคะ ตอนนี้ก็มีเก็บอยู่เรื่อยๆนะ ยังไม่ถึง 4,000 เห็นปะ คราวนี้ก็เลยแบบ ไม่ได้ถึงเลเวล5 ซึ่งเลเวล5เนี่ย จะหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็จุมังกรได้ 25 ตัว ซึ่ง Egypt Habitat ที่เขาบอกในแผ่นโปรยตะกี้นะคะ แผ่นโปรโมชั่นตะกี้อ่ะ กดเข้าไปดูใหม่ ตัวนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะความสามารถเป็นยังไง เดี๋ยวรอกันดีกว่า นี่ไงเขาบอกไว้แล้วนะ ถ้าจะอ่านกันก็คือจะมี Egypt Habitat กับ Pharaoh Riches นี่เลย ก็เป็นของใหม่ค่ะ เดี๋ยวรอดูกันว่ายังไง มา เดี๋ยวเราจะไปที่ตัว tower นะคะ นี่เป็นอีเวนต์นี้ เราก็เก็บของก่อนเพื่อให้ได้ตัวที่เป็น tower ขึ้นไป อ้าวทำไมเกมเป็นอย่างนี้มาก
เกมแบบงงอีกแล้ว
วันนี้คือ restart เกมไปตั้งแต่ Heroic Race แล้วนะ แล้วก็ มี restart อันนี้อีกนะคะ น่าจะเป็นรอบที่ 4 ละ รู้สึกว่าเกมน่าจะโหลดอะไรสักอย่างไม่ทันนะ มาเก็บของกันเถอะ เดี๋ยวเราจะไปเล่น tower แล้วก็รีวิวกัน เก็บก่อน พวกนี้ก็ถ้ามีเสา Speedy and Greedy ทำงานได้นะ ก็จะเก็บง่ายนะคะ แต่ว่าตอนนี้ น้องกำลัง cooldown อยู่อีก1ชั่วโมง เพราะฉะนั้นทรายจะเก็บไปก่อนเพื่อให้ ไปดูก่อนว่า tower เป็นยังไง แน่นอน tower เล่นเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีเวนท์ที่มาในช่วงสั้นๆค่ะ 2 วันกับเหลืออีก 22 ชั่วโมงเนาะ อันนี้ทรายเก็บชิ้นส่วนมาได้แล้วบางส่วนเป็น 260 ก็เก็บค่ะ แล้วก็ เก็บชิ้นส่วน ที่เป็นจิ๊กซอว์ แล้วก็พวกโทเค็นเก็บได้ตามที่เดิมเนาะ อันนี้ไม่อธิบายเยอะแล้ว ย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะคะ อันนี้มันเล่นแบบ ซ้ำๆมาเนาะ อันนี้เรามาดูกันดีกว่าสิ่งที่ไม่เหมือนนะคะ แต่ละอีเวนท์ที่เป็น tower เนี่ย ก็คือการแจกมังกรนะคะ แล้วก็ของที่เขาไล่แจกในนี้ ซึ่งอยู่ที่ว่าเราโฟกัสอะไรนะ ถ้าใครอยากจะวิ่งถึงข้างบน แล้วก็อยากได้มังกรตัวนี้ ซึ่งเป็น Busted Goddess Dragon นะคะ ก็คือเป็นมังกรแบบที่เป็นเทพเจ้าแมวนั่นแหละ เป็น Busted นะคะ อันนี้เขาจะชื่อ Busted จำชื่อภาษาไทยไม่ได้อะว่าชื่ออะไร แต่ถ้าใครเคยเห็นในตัวฝั่งอียิปต์นะ จะเป็นรูปปั้นแมว ใช่แล้ว เพราะว่าในอียิปต์เนี่ยเขาจะมีแมวเหมือนกัน มีความเชื่อเรื่องแมวนะคะ แล้วก็มีที่เป็นแบบแมวหน้าแมวอะไรอย่างนี้อยู่สักอย่างเนี่ยแหละ โอเค Rarity นะคะ อันนี้เป็น Rarity ระดับ L ค่ะ Legendary แล้วก็ Element 4 ธาตุ ซึ่งมีธาตุที่เป็นในส่วนของธาตุ Ancient World นะคะ ก็คือเป็นเหมือน อันนี้น่าจะเป็น Happy นะ เป็นสัญลักษณ์เด้งๆเนี่ย ขอไปดูชื่อหน่อยใช่ Happy ไหม Beauty จำไม่ได้แฮะ จะมีสัญลักษณ์ที่เป็น อันนี้อยู่ อันนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูเลยดีกว่า น่าจะเป็นในส่วนของ Happy Habitat จริงๆด้วย โอเค อันนี้ก็จะเป็น สัญลักษณ์ที่อยู่ใน Happy นะคะ ซึ่งมังกรก็คือสามารถกดดูได้ แบบมันไม่ได้มีธาตุอะเนาะ แต่ตัวตะกี้นะคะ มีส่วนผสมของธาตุที่อยู่ Ancient World ที่อยู่ใน Happy Habitat เนาะ อีกโลกหนึ่ง โอเค เรากลับออกมานะคะ สู่โลกปัจจุบันกัน ไปที่ในส่วนของ Bastet Goddess Dragon นะคะ ก็เป็นเทพเจ้า Bastet นั่นเองอะต่อไปค่ะ ถ้าต่อไปก็ไม่ได้ขี้เหร่นะคะ ก็คือมีไฟ แล้วก็มี War แล้วก็มี Terra นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ สำหรับทรายนะ รู้สึกเฉยๆ เพราะว่ามันมีส่วนที่เป็น Ancient ธาตุหนึ่งอะแต่ด้วยความสวยงามวิ่งวิ่งมีเป็นแมวแบบมีปีกอะความสวยงามคือโอเค การดีไซน์มังกรนะคะ แต่ธาตุก็คือน่าสนใจแค่ War อะ แต่ถ้าใครอยากได้นะ อันนี้แนะนำสายนี้นะคะ วิ่งขึ้นอย่างเดียวเลย เด้งขึ้นมาก็คือเหมือนที่ทรายเล่นก่อนๆอะทรายจะอยากได้ข้างบนใช่ป่ะทรายก็วิ่งวิ่งวิ่งเพื่อให้เจอสิ่งที่พาไปก็คือเป็นเหมือนตัวพาเด้งไปเนี่ย ทุกชั้นทุกชั้นทุกชั้นนะคะ ก็คือเราจะไม่เก็บอย่างอื่นเลยจนกว่าจะได้นี้ ก็จะได้ทันอีเวนต์นะคะสำหรับใครที่ไม่เล่นแล้วก็ไม่ได้ไปเก็บตัวข้างบนสุดเนี่ย มาดูด้านขวากัน ด้านขวาจะมีมังกรให้เก็บทั้งหมด 4 ตัว แล้วก็เก็บชิ้นส่วนจิ๊กซอว์อย่างละประมาณ 3-4 แล้วก็มากสุดคือ 6 ชิ้นนะคะ มีตัวแรกก็คือ Cat Dragon ค่ะ เป็น Rarity ระดับ R อันนี้มีแจกหลายอีเวนต์อยู่นะคะอันนี้ก็คือไม่เป็นไร ก็พลาดอีเวนต์นี้ก็รออีเวนต์ต่อๆไปนะ อันนี้ก็เป็น Element อยู่ใน 2 ธาตุค่ะ Flame แล้วก็ Dark มาต่อเนื่อง Never Grow Dragon นะ อันนี้ เคยแจกมานานมาแล้วว่าอันนี้ทรายมีแล้ว ก็คือเป็นมังกรที่เลี้ยงยังไงก็ไม่โตนะ Never Grow ก็คือจะตัวเล็กเท่านี้ไม่ว่าจะโตแค่ไหนนะ อันนี้ไม่ใช่ว่าน้องแบบอยู่ใน baby นะ แต่แบบไม่ได้ baby skin อันนี้คือน้องจะ baby ตลอดไปค่ะ เพราะว่าชื่อ Never Grow นั่นเอง ไม่เคยโต ไม่โตเลยอะไรอย่างนี้ ไม่มีวันโตอะไรอย่างนี้นะ Rarity ที่ได้ค่ะ เป็น Very Rare นะคะ Element 3 ธาตุค่ะ Nature Electric แล้วก็ Flame ต่อไป Kitty Dragon อันนี้มาตีมแมวหมดเลยเนาะ ก็เป็นทางอียิปต์ที่เขามีความเชื่อเรื่องแมวอะเนาะ Rarity ระดับ E ค่ะ แล้วก็ Element 4ธาตุนะคะ อยู่ที่ Pure Fire แล้วก็มี Light แล้วก็มีอะไรเนี่ย อ๋อ Metal ก็เป็นจริงๆแมวเนี่ย ถ้าดูในหนังเรื่อง The Mummy จำไม่ได้ว่าภาคไหนอะ มัมมี่อะกลัวแมว แมวเป็นเทพเจ้า สักอย่าง ชื่อบาเต็ตเนี่ยแหละ แต่เราจำชื่อภาษาไทยไม่ได้ ใครจำได้แล้วก็สนใจเรื่องอียิปต์ก็มาคุยกันได้นะ อันนี้ก็คือเคยอ่านมานานแล้วสมัยก่อนไซชอบเรื่องเทพอียิปต์ไง แต่แบบก็ไม่ได้แบบเข้าไปอ่านเข้าไปอะไรเหมือนตอนเด็กๆแล้วอะตอนเด็กๆจะชอบอ่านเรื่องอียิปต์มากนะคะ ตอนนี้ก็จะจำอะไรไม่ค่อยได้อะไรประมาณนี้ โอเค ต่อไปตัวสุดท้ายค่ะ เก็บชิ้นส่วนทั้งหมด 6 อันชื่อแคทคุง ดราก้อนชื่อแบบญี่ปุ่นเลยแคทคุงแคทคุง อันนี้ก็เป็น Rarity ระดับ L ค่ะ Element 4 ธาตุนะ มี ตัว Ice Dark Pure แล้วก็ War ก็น่าสนใจดีธาตุ จบแล้วทั้งหมด 4 ตัวนะคะ ก็รวมตัวข้างบนเป็นตัวที่ 5 โอเค แล้วก็มีอะไรแจกอีกก็จะมีในส่วนของ น่าจะ R นะอาจจะอ่านว่า R สัญลักษณ์ตรงนี้นะ เดี๋ยวขอต้องไปหาก่อนนะว่าอ่านว่าอะไร ไปหามาแล้วค่ะ อันนี้อ่านว่าอังนะ ถ้าข้างนอกเนี่ยเขาจะเขียนว่า อย่างนี้ อันนี้เนาะที่เขียนว่า small อัง อันนี้อ่านว่าอังนะ อัง artifact small อัง artifact นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น เครื่องรางที่เป็นความเชื่อของอียิปต์โบราณนะคะ ซึ่งเขาจะเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ ชีวิตอมตะ ชีวิตหลังความตายอะไรเงี้ย ก็จะมีติดไว้ที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ตามโลงศพหรือตามแบบการประดับตกแต่งอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นเครื่องหมายที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ ก็เรียกว่าเป็นเครื่องรางที่แบบอยู่ในยุคนั้นกันเลยทีเดียว โอเค เราจะได้อ่านถูกสักทีนะคะ ก็คืออัง ก็จะมีอังให้เก็บ แล้วก็มีกล่อง ซึ่งกล่องตรงนี้เราจำได้ว่าจะอยู่ที่เดิมเลย เพราะฉะนั้นทรายอยากเก็บตัวอังอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีอะไรนะ มา ได้3ไปที่อัง อันที่ล่างก่อน แล้วเดี๋ยวขึ้นบน อยากรู้ไงว่ามีอะไรนะคะ ปึ๊บ ระหว่างทางก็จะหมุนแล้วก็ชอบไปตกแบบที่อื่นเนาะ ก็คือแทนกล่อง ซึ่งอันนี้แจกเลยทันทีค่ะ ตามที่เขาบอกเป๊ะเลย ตามที่สายอธิบายข้างนอกนะคะ ก็คือแจกเพชร แจกอาหาร แล้วก็แจกออฟที่เป็น เทพเจ้า ส่วนของอียิปต์ทั้งหมดนะ ก็4ตัวนั้นก็คือจะสุ่มแจกออฟด้วย ซึ่งอันนี้สายได้ตัว Horus God Dragon คือเทพ Horus นั่นเอง โอเค งั้นเราไปอังข้างบนกันว่าอังข้างบนสายจะได้อะไร อันนี้ไม่ได้เหมือนด่านแผนที่เนาะ สมัยก่อนก็คือ ซึ่งผ่านไม่นานเนี่ยแหละ ที่เป็น tower อันล่าสุดนะคะ ที่เก็บแผนที่ อันนั้นก็จะเป็นการประกบแผนที่กันค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือ มีทั้งเก็บชิ้นส่วนมังกร เก็บมังกรที่อยู่เป็น Busted Goddess ข้างบนนะคะ แล้วก็ เก็บแบบอังหรือว่าเก็บกล่องอะไรที่เขาบอก อันนี้ทรายอยาก เก็บอัง เพราะรู้สึกมังกรเยอะแล้วอะไรเงี้ย ตอนนี้ฟักมังกรไม่ทันนะ ก็เลย จะขอเดินแบบคนธรรมดาแล้วกันนะวันนี้ ช่วงหลังๆมา tower ทรายไม่ค่อยวิ่งขึ้นบนอะ ก็คือดูแล้วก็คือเหมือนแบบ ยังไม่ค่อยได้อยากเก็บขนาดนั้นนะทรายก็จะไม่เก็บ แต่จริงๆแล้วแต่เลย เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากขึ้นข้างบนรีบขึ้นนะ อย่ามาแบบวิ่งเก็บแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันค่ะ อีเวนต์มันมีแค่ 2 วัน นิดๆ 2 วัน เกือบ 3 วัน ถ้าวิ่งขึ้นข้างบนเนี่ยจะทันทันทีทรายเคยเสียเวลาแล้วก็อยากเก็บข้างบนด้วยข้างล่างด้วยอย่างเงี้ยมันไม่ทัน เพราะฉะนั้นก็คือต้องวิ่งขึ้นไปแล้วเดี๋ยวกลับมาเก็บยังทันอยู่ แบบก็คือเก็บข้างบนให้เสร็จแล้วค่อยลงมา อันนี้ใส่ได้เพชรอีก 2 เม็ดแล้วก็บวกกับอาหารที่ได้ 60,000 นะคะ แล้วก็ Busted Goddess Dragon ก็แจกเป็นออฟด้วย ซึ่งก็จะสุ่มออฟแหละตามนั้น ประมาณนี้นะคะสำหรับ Egyptian Tower แล้วก็ ขอชื่ออีกรอบหนึ่ง แผ่นนี้ทั้งหมดเรียกอะไร Egyptian Pantheon นะคะ Pantheon อะไรเงี้ย ก็น่าจะแปลว่าอาณาจักรหรือเปล่า ก็ลุ้นรับมังกร 4 ตัวค่ะ อย่าลืมรีบไปเล่นนะ อันนี้ก็หมดอีก 3 วัน แล้วก็เดี๋ยวจะต่อไปเรื่อยๆ ก็เป็นอีเวนท์ที่มาหลัง Heroic Race ที่ไม่ได้ให้เราพักอีกแล้วนะคะ แบบว่าเหนื่อยจุงแต่ Heroic Race รอบนี้สายแบบวิ่งด้วยความแบบ เฉยๆมากเลยอะไม่ได้รู้สึกแบบอยากได้มั้งมังกรมันไม่ค่อยสวย <laughs> มันแบบดูน่ากลัวอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ นั่นแหละ แล้วบวกกับอย่างที่เคยลงไปว่า <laughs> โอ้ยจะแซงได้อยู่แล้วอะ คือแบบลืมไง แล้วก็แบบ 40 นาที แล้วก็ไม่ได้มาดูนาฬิกาอีกรอบนึงก็ปล่อยตายแล้ว หมดเวลาก่อนนะคะ ไม่ได้แซงเสียดาย เสียดายเพชรด้วยที่แบบวิ่งแซงหน้าเขาไป โอเค วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ มาบ่น Heroic Race นิดนึง โอเค ก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะ นี่ Egyptian Artifact Artifact นี่ก็น่าจะเครื่องรางปะ หรือความศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรอย่างงี้มั้ง จำความแปลไม่ได้นะคะ ก็ประมาณนี้ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย